สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอทดแทนที่ครูไม่อยู่ในวันจันทร์นี้นะคะ เรามาเริ่มบทใหม่นะคะ บทที่ 21 ระบบสืบพันธุ์และการเจริญเติบโตนะคะ นักเรียนฟังครูไปพร้อมกันกับชีตนี้นะคะ อันนี้ชีตแจกไว้กับหัวหน้าแล้วนะคะ ก็คือว่าในชีตนี้เนี่ยครูให้สิ่งมีชีวิตมาค่ะ ไฮดรา ผีเสื้อ กบ เต่า เป็ด แมว ให้นักเรียนเลือกค่ะว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้สืบพันธุ์แบบไหน ถ้าแบบอาศัยเพศ ขีดอาศัยเพศค่ะ ถ้ากบไม่อาศัยเพศ ขีดไม่อาศัยเพศ ขีดไป นี่เนาะ คราวนี้จากข้อที่1เนี่ยค่ะ ในระหว่างที่นักเรียนตัดสินใจอยู่นะว่าเราจะเลือกว่าอันไหนสืบพันธุ์แบบไหนเนี่ย ครูจะไปต่อคำถามข้อ2ค่ะ เพื่อเปิดประเด็นว่าการที่สัตว์มีการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ แล้วก็แบบสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเนี่ยค่ะ แต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียอย่างไร คราวนี้ต้องย้อนกลับไปนิดนึงก่อนว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยค่ะ มันเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลย ตั้งแต่ไวรัสแบคทีเรีย เห็ดราพืชสัตว์คนอะไรเงี้ยค่ะ เกิดมาเพื่อสืบพันธุ์ เป้าหมายของการสืบพันธุ์ก็คือส่งต่อพันธุกรรม ส่งต่อยีนไปสู่รุ่นลูกหลานนะคะ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้ยีนของมันหายไป ทีนี้การสืบพันธุ์เนี่ยมี2แบบค่ะ แบบไม่อาศัยเพศกับแบบอาศัยเพศ ในโลกนี้นักเรียนทุกวันนี้ก็ยังมีการสืบพันธุ์อยู่ทั้ง2แบบใช่ไหม คราวนี้นักเรียนคิดว่าการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศอ่ะ มันดียังไงทำไมมันถึงยังมีอยู่ในปัจจุบันนี้ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ นั่นก็ชื่อก็บอกอยู่ใช่ไหมคะว่าไม่ต้องมีการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้แล้วก็เพศเมีย เพราะฉะนั้นเนี่ยเสียงแมวร้องนะคะ ข้อดีก็คือว่ามันไม่ต้องมีการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์ ไม่ต้องรอฤดูผสมพันธุ์ ไม่ต้องมีตัวผู้ตัวเมีย ไม่ต้องรอใครพร้อม การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศจึงมีข้อดีก็คือสามารถเพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนเปิดไปในหนังสือของเรานะคะ ในหนังสือของนักเรียนหน้า 146 นะคะ การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ย มันมีข้อดีก็คือว่าสามารถให้ลูกจำนวนมากในช่วงเวลาอันสั้น ตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ตัวอย่างเดี๋ยวครูขออนุญาตเปิด PowerPoint นะคะ ตัวอย่างอย่างเช่นน้องคนนี้ค่ะ พลานาเรียนักเรียน พลานาเรียเนี่ย ถ้าเราตัดน้องเป็น2ท่อนเนี่ยค่ะ น้องสามารถงอกใหม่ได้เป็น2ตัว หรือถ้าในหนังสือนักเรียนจะเป็นรูปนี้นะคะว่าถ้าเราตัดพลานาเรียเนี่ยค่ะ เป็น3ท่อน มีท่อนหัว ท่อนตัว ท่อนหาง ผ่านเวลาไป 15 วันค่ะ น้องจะสามารถงอกเป็นตัวใหม่ เราเรียกว่าเป็นการงอกใหม่หรือ regeneration ได้เป็น3ตัว ซึ่งทั้ง3ตัวเนี่ยค่ะ มันจะมีลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกันทุกประการ หรือรูปในหนังสือเรียนนักเรียนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือไฮดรา ไฮดราเนี่ยสามารถสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศโดยการแตกหน่อ อันนี้คือหน่อค่ะ ฟีลเหมือนกิ่งของพืชอะพอมันเติบโตประมาณนึง อันนี้ก็จะหลุดออกไป ซึ่งไอ้ที่หลุดออกไปกับอันเนี้ยมันมีลักษณะเหมือนกันทุกประการ ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ หรืออันนี้ดอกไม้ทะเลค่ะ Sea Anemone ตอนแรกน้องเป็นกอเดียวใช่ไหมเป็นอันเดียว น้องสามารถแบ่งแยกตัว แยกเหมือนแยกออกมาเป็น2กอ ทั้ง2อันนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนกันทุกประการ เพราะฉะนั้นเนี่ย การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ มันก็เลยมีข้อดีตรงนี้ว่าไม่ต้องรออะไร ถ้าตัวมันพร้อมสืบพันธุ์ได้เลย เพิ่มจำนวนได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็มีข้อเสียก็คือว่าไอ้ลูกที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะมีลักษณะเหมือนกันทุกประการ พอมันเหมือนกันหมด ถ้าวันหนึ่งสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนเกิดมีอะไรขึ้นมา ถ้ามันตุยมันตุยหมดนะคะ มันไปหมด เพราะลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกันหมด คราวนี้ค่ะ ไปต่อที่การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ แน่นอนมีเพศแล้ว มีเพศผู้ มีเพศเมีย ตัวผู้ตัวเมียใช่ไหม มันต้องมีการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าการปฏิสนธิ การปฏิสนธิหมายถึงการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ในที่นี้ถ้าในคนคือสเปิร์มใช่ไหม ถ้าผู้หญิงก็คือเซลล์ไข่ค่ะ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศแน่นอนมันมีข้อเสียก็คือเนี่ยแหละต้องรอฤดูผสมพันธุ์รอตัวผู้พร้อมตัวเมียพร้อมรอฤดูกาลรอโน่นรอนี่ แต่แม้จะมีข้อเสียเหล่านี้มันจะมีข้อดีก็คือว่า ไอ้ลูกที่ได้เนี่ยค่ะมันมีความหลากหลายทางพันธุกรรม เช่นถ้านักเรียนมีพี่น้องก็จะเห็นว่าเรากับน้องก็ไม่ได้เหมือนกัน 100% ใช่ไหมคะ หรือใครมีพี่น้องหลายคนก็จะเห็นชัดเหมือนบางอย่างเหมือนพ่อบางอย่างเหมือนแม่ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศจึงมีข้อดีตรงที่ว่า เกิดความหลากหลายค่ะ มีความหลากหลายทางพันธุกรรม ซึ่ง สิ่งนี้แหละค่ะมีประโยชน์ในกรณีของการคัดเลือกทางธรรมชาติใช่ไหม มีลูกหลานที่มีลักษณะแตกต่างกันไป วันหนึ่งสภาพแวดล้อมเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน ลักษณะที่เหมาะสมก็จะได้อยู่รอดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือคอนเซปต์สำคัญของเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของระบบสืบพันธุ์ นักเรียนคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบไม่อาศัยเพศ หรือแบบอาศัยเพศ การสืบพันธุ์ทั้งสองแบบมีเป้าหมายเหมือนกัน ก็คือเพิ่มประชากร แล้วก็ส่งต่อยีนของมันไปสู่รุ่นลูกหลาน แต่การสืบพันธุ์ในแต่ละแบบนั้นก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป คราวนี้มันมีเรื่องที่ครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนนิดนึงก็คือว่าในการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเนี่ยค่ะ มันจะเกี่ยวข้องกับการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิส นั่นก็คือลูกตัวใหม่หรือสิ่งมีชีวิตตัวใหม่ที่เกิดขึ้นน่ะ มันมาจากการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิส ก็คือก๊อปปี้ตัวแม่ ก๊อปปี้ตัวเดิม ลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนเดิมทุกประการ แต่ถ้า การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เซลล์สืบพันธุ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ เกิดจากการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการมารวมกันใหม่ของเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อและแม่ จึงทำให้มีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างกันไป คราวนี้นักเรียนน่าจะตอบข้อ 2 ได้นะคะ คราวนี้พอนักเรียนตอบว่ามีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างก็แล้วแต่ที่นักเรียนคิดว่ามันสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศใช่ไหม เราก็ต้องมาดูว่าสิ่งมีชีวิตที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศนั้นน่ะ ปฏิสนธิที่ไหน ภายนอกหรือภายใน นอกคือนอกอะไร นอกก็คือนอกร่างกายสิ่งมีชีวิตค่ะ อย่างเช่นภาพนี้นะคะ ในหนังสือเรียนนักเรียนหน้า 149 ภาพแสดงการปฏิสนธิภายนอกของปลาค่ะ นั่นก็คือปลาตัวเมียปล่อยไข่ออกมานอกร่างกายค่ะ ปลาตัวผู้ก็ปล่อยสเปิร์มออกมา ไข่กับสเปิร์มรวมกันนอกร่างกายเป็นปฏิสนธิภายนอกค่ะ ส่วนอีกรูปหนึ่งอันนี้ก็คือขั้นตอนที่เราเกิดขึ้นมาถูกไหม สเปิร์มเนี่ยค่ะเข้าไปรวมกับไข่ภายในระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิง แบบนี้เรียกว่าการปฏิสนธิภายใน ทีนี้นักเรียนเลือกนะคะว่าตัวอะไรปฏิสนธิภายนอกภายในนะ คราวนี้พอปฏิสนธิเสร็จแล้วนักเรียนผลลัพธ์ของกระบวนการปฏิสนธิก็คือเกิดเป็นลูกออกมาถูกไหมคะ ลูกเนี่ยจะเป็นตัวเป็นไข่ก็แล้วแต่ไหนหนูลองดูว่าอะไรออกลูกเป็นตัวเป็นไข่ลองขีดไปดูนะคะ ทีนี้ออกลูกเป็นตัวหรือเป็นไข่แล้วนักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ค่ะ มีลูกมากหรือน้อย หรือมีไข่มากน้อยก็แล้วแต่ลองคิดดูนะคะ ทีนี้ มันจะเป็นประเด็นของการตอบคำถามข้อถัดมานะคะ นั่นก็คือว่า ข้อที่ 3 ค่ะ สัตว์เนี่ยค่ะที่มีการปฏิสนธิภายนอก เมื่อกี้เราดูในรูปอย่างเช่นปลาใช่ไหมคะ กับสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในเนี่ยค่ะ มันอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมือนหรือแตกต่างกันยังไง เมื่อกี้ปลาใช่ไหมปฏิสนธิภายนอกครูเฉลยอีกอย่างหนึ่งค่ะ กบนี้ก็ปฏิสนธิภายนอก สิ่งมีชีวิตที่ปฏิสนธิภายนอกเนี่ยค่ะ สเปิร์มนักเรียนมันต้องอาศัยน้ำ ในการเคลื่อนที่ค่ะ ในการเคลื่อนที่ไปผสมกับไข่ก็คือต้องว่ายน้ำไปผสมไข่ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งมีชีวิตที่ปฏิสนธิภายนอกเนี่ยค่ะ มันจะต้องอาศัยอยู่ในน้ำหรือในที่ชื้น หรือในฤดูผสมพันธุ์มันจะต้องกลับมาที่แหล่งน้ำค่ะ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่ปฏิสนธิภายในเนี่ยค่ะ สเปิร์มมันไม่จำเป็นต้องใช้น้ำในการเคลื่อนที่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถอาศัยได้ทั้งบนบกหรือว่าในน้ำก็คืออยู่ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ คราวนี้ค่ะ ถัดมานักเรียนที่ให้นักเรียนเลือกว่าสิ่งมีชีวิตใดๆที่ให้มาเนี่ยค่ะ มันออกลูกหรือวางไข่เนี่ยมากหรือน้อย อย่างเช่นแมวเนี่ยออกลูกที 3-4 ตัว 5 ตัว เป็ดนี้ 20ไหม ไข่เต่านี่หลักร้อย ไข่กบนี่หลักพันนะคะ 2,500 3,000 อะไรเงี้ย ผีเสื้อออกลูกเป็นอะไร ให้ไปค้นเอาเองนะคะ ทีนี้เป็นประเด็นของข้อที่ 4 ค่ะว่า ถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ยค่ะ สัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอก กับสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายใน สองแบบนี้มันมีลูกออกลูกหรือวางไข่จำนวนแตกต่างกันไหม ทีนี้ย้อนไปข้อข้างบนค่ะว่า สัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายนอกเนี่ยค่ะ มันต้องอาศัยอยู่ในน้ำหรือในที่ชื้นใช่ไหม แล้วเซลล์สืบพันธุ์ของมันนะคะออกไปอยู่นอกร่างกาย เพราะฉะนั้นพวกนี้ที่ปฏิสนธิภายนอกเนี่ย มันจะออกลูกหรือว่าวางไข่ไว้จำนวนมากค่ะ เพราะว่าพอออกสู่สภาพแวดล้อมอ่ะมันคุมไม่ได้ ก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นออกลูกหรือวางไข่เผื่อตายไว้ก่อน ไข่ปลาเนี่ยค่ะ มีเป็นพันๆฟอง หรือว่าไข่กบเนี่ย ไข่ออกมาที 2,500 3,000 อย่างเงี้ยค่ะ ก็เผื่อไว้แล้ว โดนกินไปบ้าง น้ำพัดไปบ้าง หรืออะไรไปบ้างค่ะ ต่างกันกับสิ่งมีชีวิตที่ปฏิสนธิภายในค่ะ นักเรียนลองมาดูรูปนี้อีกครั้งนะว่า ปฏิสนธิภายในเช่นในคนเนี่ย ถ้าโดยทันธรรมชาติ เราท้องได้ทีละคนนะคะ 1 สเปิร์มผสมกับ 1 ไข่เท่านั้น เพราะว่ามันมีข้อจำกัดของร่างกายตัวเมียค่ะ หมูแม้ว่าจะออกลูกมาได้ทีเป็น 10 10 แต่ว่ามันก็จะแบบเป็นหลัก 20-30 ไม่ได้นะคะ ในสิ่งมีชีวิตที่มีการปฏิสนธิภายในเนี่ยค่ะ ออกลูกหรือวางไข่เนี่ยมันจะมีไม่เยอะ ไม่เยอะในที่นี้ก็คือไม่ถึงหลักพันนะคะ เพราะมันมีข้อจำกัดของร่างกายของตัวเมียนะคะ ว่ามันรองรับลูกหรือไข่เยอะขนาดนั้นไม่ได้ แต่ทีนี้ไอ้สิ่งมีชีวิตที่ปฏิสนธิภายในเนี่ยค่ะ ออกลูกหรือว่าวางไข่เนี่ยค่ะ มันจะมีจำนวนน้อย แต่แม้จะน้อย มันก็จะมีการทดแทนโดยสิ่งที่เรียกว่า parental care ค่ะ ก็คือเป็นการดูแลหลังคลอดของพ่อแม่ ไม่ใช่หลังคลอดแหละ คือดูแลหลังที่ลูกฟักอะไรออกมา อย่างเช่นไก่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลี้ยงลูกใช่ไหม แม่ไก่สอนลูกหาอาหารสอนบินนกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลี้ยงลูกนะคะ หรือว่าคนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนี่ก็ให้นมก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้านี้เนี่ยก็จะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับ คอนเซปต์ของระบบสืบพันธุ์นะคะ ทั้งสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศ อย่างเช่นตัวอย่างในหน้านี้นะคะ ก็ใจความหลักก็คือมีการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิส แบ่งเพื่อเพิ่มจำนวนนะคะ เพิ่มจำนวนเซลล์ ลูกที่ได้มีลักษณะเหมือนแม่หรือเหมือนตัวเดิมทุกประการ คราวนี้ถ้าเป็นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศค่ะ มันก็จะต้องมีการรวมกันของเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้เพศเมีย อย่างเช่นภาพนี้ค่ะ สิงโตนักเรียนตัวเต็มวัยตัวผู้ตัวเมียใช่ไหม ตัวผู้สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ก็คือสเปิร์ม ตัวเมียสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียก็คือเซลล์ไข่ เซลล์สเปิร์มกับไข่มารวมกัน เราเรียกกระบวนการนี้ว่าการปฏิสนธินะคะ คราวนี้สเปิร์มกับไข่รวมกันกลายเป็นไซโกตค่ะ ทีนี้ไซโกตเนี่ยเรียนก็เติบโตใช่ไหมกลายเป็นเรากลายเป็นสิงโตที่ตัวเต็มวัยตอนเด็กๆเนี่ยตอนเราปฏิสนธิใหม่ๆเราก็เป็นไซโกตใช่ไหมก็แบ่งเซลล์แบบไมโตซิสค่ะเพื่อเพิ่มจำนวนนักเรียน แล้วเซลล์เหล่านั้นเนี่ยค่ะก็มีการพัฒนา growth and development นักเรียน กลายเป็นลูกสิงโตตัวเต็มวัย สิงโตก็เป็นตัวผู้ตัวเมียก็แล้วแต่ แบ่งเซลล์แบบไมโอซิสค่ะ เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ อย่างเช่นถ้าในคนเรามีโครโมโซม 46 แท่ง แบ่งเซลล์แบบไมโอซิสเซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์ก็จะมีโครโมโซม 23 แท่งหรือว่า N เดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น concept ของระบบสืบพันธุ์นะคะ ทั้งแบบอาศัยเพศแล้วก็ไม่อาศัยเพศ แต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ก็จะมีการสืบพันธุ์ในลักษณะพิเศษอื่นๆไปอีกนะคะ เช่นระบบของผึ้งนะคะ ให้นักเรียนลองไปอ่านดู ทุกคนน่าจะเคยรู้อยู่บ้างผึ้งนางพญาตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ที่สามารถสืบพันธุ์ได้ หรือว่าในไส้เดือนดินเนี่ยค่ะ ไส้เดือนดินเนี่ยน้องมีเซลล์สืบพันธุ์ทั้งสองเพศอยู่ในตัวเดียวกัน นั่นก็คือในตัวน้องเองก็มีทั้งสเปิร์มแล้วก็ไข่ แต่น้องจะไม่ผสมสเปิร์มกับไข่ของตัวเองค่ะ จะมีการจับคู่เพื่อแลกเปลี่ยนสเปิร์มกัน ซึ่งนักเรียนน่าจะพอเข้าใจ concept อยู่นะคะว่ามันเพื่อความหลากหลายทางพันธุกรรมนะคะ ถ้าสิ่งมีชีวิตมันมีลักษณะเหมือนกันหมด ถ้ามันตายมันตายกันหมดนะคะสูญพันธุ์แน่นอนนะ ก็อันนี้ฝากไว้สำหรับที่ครูไม่อยู่ในวันจันทร์นี้นะคะ แล้วก็ถ้านักเรียนมีเวลานะคะ ก็อยากให้ไปต่อที่ระบบสืบพันธุ์เพศชาย ใบ้นิดนึงว่าเดี๋ยววันอังคารจะมี quiz นะคะ ระบบสืบพันธุ์เพศชายนะ แค่นี้ค่ะ